จากสหรัฐอเมริกา อดีตท่านเป็นคณบดีคณะศึกษาศาสตร์ของ มหาวิทยาลัยศรีนคริ ศรีนครินทรวิโรฒนะคะ ปัจจุบันท่านเป็นอาจารย์ภาควิชาวัดผล แล้วก็วิจัยทางการศึกษาของ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเช่นเดียวกันนะคะ ความเชี่ยวชาญของท่านนะคะคือท่านนะมีความเชี่ยวชาญจากในเรื่องการวิจัยการประเมินหลักสูตรโครงการแผนงานทางการศึกษา การวิจัยและประเมินองค์กรสถาบันการศึกษา การประเมินและพัฒนาบุคลากรทฤษฎีการประเมินขั้นสูงการวัดประเมินผลทางการศึกษาสถิติประยุกต์ทางพฤติกรรมศาสตร์ วิธีวิทยาการวิจัยทางพฤติกรรมศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ เราจะขอให้ทุกท่านนะช่วยปรบมือให้ท่านเพื่อต้อนรับนะท่านวิทยากรนะท่านรศนะองค์อาจ นัยพัฒน์ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับ ทุกท่านนะฮะท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอาจารย์ดรสมศักดิ์ขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติ เดินทาง เชิญให้มาบรรยายที่มหาวิทยาลัยบูรพานะครับ ก็ เข้าใจว่าวันนี้นะครับก็ ทั้งวันฮะเต็มที่ แม้ว่าเมื่อคืนจะนอนดึกไปนิดนะฮะอาจจะมี มี เขาเรียกอะไรภูมิแพ้บ้างก็ขออภัยนะรับรองไม่ไม่ใช่เป็นไข้หวัดอะไรหรอกฮะเป็นภูมิแพ้ ก็ขออภัยถ้าเกิดว่าอาจจะ เอ่อ ยังไงดีอะ อาจจะรำคาญไปนิดหนึ่งเนื่องจากจามบ้างอะไรเงี้ยนะขออภัยขออภัยจริงๆนอนดึกติดต่อกันมาหลายวัน เพราะนั้น หลายท่านที่กำลังเรียนปริญญาเอกอยู่ปริญญาโทอยู่ ยังนอนได้ดึกยังนอนดึกได้มากกว่าผมนะฮะหลายท่าน นั่นก็ ใครกำลังนอนดึกให้นึกถึงว่าผมยังไม่หลับเหมือนท่านหรอฮะ คือนอนดึกมากเหมือนกันตื่นเช้านะฮะที่นี่ถ้าใครอยู่แถวนี้ ตอนนี้รถเริ่มติดแล้วมั้งนะ ไปต่างจังหวัดทุกที่ตอนนี้รถติดเหมือนเหมือนกัน ก็คงต้องตื่นเช้าเหมือนกันนะฮะก็ให้กำลังใจ หลายท่านนะฮะที่กำลังเล่า เรียนอยู่นะฮะกำลังทำงาน สำหรับวันนี้นะครับ วางแผนไว้ ปรับหลายเรื่องเลยนะฮะ คือจริงๆหัวข้อที่บรรยายก็บรรยายอยู่บ่อยๆ แต่ก็ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆเมื่อคืนก็นั่ง เพิ่มจนคิดว่า มันน่าจะมีอะไรเติมจากเมื่อคราวที่แล้วอะไรเงี้ยทั้งที่เมื่อคราวที่แล้วบรรยายไปเมื่อสัก เดือนกว่าๆนี่เอง ก็ยังมีความคิดว่าต้องเติมอยู่เรื่อยๆนะฮะเมื่อคืนก็ปรับหลายๆเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ผมอยากเริ่มอย่างนี้นะครับว่าวันนี้จะคุยอะไรบ้างนะครับเพื่อ overview ให้เห็นนะฮะ วันนี้นะครับในช่วง จากนี้เป็นต้นไปสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ย จะทบทวนฐานคติเชิงปรัชญาอาจจะใช้เวลาเลยก็ได้นะฮะเดี๋ยวดู คือบางทีเรากำหนดไว้ว่ายี่สิบนาทีแต่ถ้าเกิดว่าผู้ฟัง สนใจดูแววตาแล้วแหมอยากฟังต่อในเรื่องนี้ ก็จะบรรยายต่อ นะฮะ จากนั้นเนี่ยฮะจะคุยเรื่องวิจัยเชิงปริมาณทบทวน นะฮะว่าวิจัยเชิงปริมาณที่เราเรียนกันมาโดยเฉพาะ ในระดับปริญญาโทซึ่งหลายท่าน ที่เรียนปริญญาเอกอยู่ขณะนี้เคยเรียนแล้ว หลายท่านกำลังเรียนปริญญาโทก็ทบทวน อาจจะเรียนเมื่อภาคเรียนที่แล้ว จากนั้นก็จะคุยเรื่องวิจัยเชิงคุณภาพ ตั้งใจว่าจะให้เวลามากวิจัยเชิงปริมาณสักนิดหนึ่ง เหตุผลเพราะว่า อาจจะใหม่ ในแวดวงการศึกษาไทยในโดยเฉพาะอย่างยิ่งสาขาวิจัยสถิติ เรามักจะเรียนวิจัยเชิงปริมาณค่อนข้างมาก วิจัยเชิงคุณภาพอาจเรียนบ้าง อ่านบ้างฟังบ้างแต่อาจจะไม่ค่อยคุ้นชิน นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ตั้งใจว่า อาจจะใช้เวลาพูดถึงวิจัยเชิงคุณภาพ เยอะหน่อยนะครับ ส่วนตอนบ่ายเนี่ยตั้งใจว่าจะพูด mix method ทั้งหมดเลยนะฮะ ถ้าเป็นไปได้ก็ จะยกตัวอย่างอย่างละเอียดนะครับ เหตุผลที่เริ่มต้นด้วยวิจัยเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพและตามด้วย mix method เนี่ย ประเด็นเดียวเท่านั้นก็คือว่า จำเป็นต้องรู้สองอย่างอย่างดีแล้วนะฮะ จึงพูด mix ได้ดี นะฮะถ้าพูด mix method โดยที่ยังไม่เข้าใจวิจัยเชิงปริมาณ หรือวิจัยเชิงคุณภาพอย่างดีนักก็จะทำให้ไม่เห็นภาพ แล้วก็อาจจะเกิดความสงสัยหลายๆเรื่องด้วยกัน ดังนั้นก็ จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ ดีไหมครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะยังยัง สดชื่นอยู่ทั้งเข้าใจว่าทั้งตัวผู้ฟัง ตัวผู้พูดตอนนี้ยังดีอยู่นะ <laughs> ก็ขออนุญาตเริ่ม ฐานคติเชิงปรัชญาสักนิดหนึ่งนะฮะ ทีนี้การการจะเริ่มฐานคติเชิงปรัชญาที่เราเรียกว่าบางคนก็เรียกกระบวนทัศน์นะฮะในหนังสือผมใช้คำว่ากระบวนทัศน์ก็ เรียนอีกครั้งนะฮะ ภาษาก็ใช้ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปตามความเชื่อนะฮะตามวันเวลา บางคนก็เรียกว่าโลกทัศน์นะฮะ บางคนก็เรียกว่ากระบวนทัศน์ บางคนบางคนก็เรียกว่าฐานคติเชิงปรัชญา บางคนก็เรียกว่าฐานคิด อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ก็ภาษาทำนองเดียวกันนะครับบางคนก็เรียกว่าทัศนมิติ นะฮะทางทาง ทางความรู้ความจริงอะไรเป็นต้นนะครับ ผมเริ่มด้วยภาพนี้ก่อนได้ไหมฮะ เพราะว่า เนื่องจากเราจะคุย Mixed Method ตอนบ่าย นะฮะอยากจะเริ่ม ง่ายๆ จากภาพนี้ นะครับ ก็ขออนุญาตยืนนะฮะยังนั่นอยู่ ข้างหลังคงมองน่าจะมองเห็นอาจจะดำนิดนะฮะ เอ่อ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะ ฮัลโหล ยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะ คือ นักวิจัยเนี่ยเวลาที่เราทำวิจัย เรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย มันก็จะเกิด ประเด็นที่ ยังไงดีอะ ต่างกันไป ยกตัวอย่างสถานการณ์สักเรื่อง เอาโครงการแท็บเล็ตแล้วกันนะฮะเอาให้ร่วมสมัยหน่อย นะครับยกตัวอย่างให้ร่วมสมัย สมมุติว่านัก การเมืองนะฮะมาด้วยนโยบาย ว่า เนี่ยนะ เด็กอะไร one child one tablet per child นะฮะหนึ่งแท็บเล็ตหนึ่งเด็กคนคนหนึ่งเด็กหนึ่งคนอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็หาเสียงอันนี้คือ เป็นเรื่องปกติของนักการเมือง ที่จะต้อง ขายนโยบายนะฮะเพื่อให้ได้รับคะแนนเสียงเลือกตั้ง เข้ามาเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติจริงๆไม่ว่าพรรคใดก็ตามนะฮะทางอเมริกาประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆทั่วโลกก็จะเป็นอย่างนี้ เมื่อเอานโยบายไป implement คือเอาไปใช้ในทางปฏิบัติ นะฮะ มันก็จะต้องมีนักวิจัยประเมินผล นโยบาย ที่เรียกว่า policy research นะฮะการวิจัยเชิงนโยบาย หรือการประเมินผลโครงการทุกท่านทราบดีแล้วใช่ไหมครับว่านโยบาย ก่อนจากนั้นก็ทำไมฮะกำหนดมาเป็นแผนงาน ถูกไหมฮะมาเป็นโครงการ ถูกไหมฮะ มันก็จะมีระดับของไฮราคี ของของของขั้นตอนอะไรต่างๆออกมา ปรากฏว่าเมื่อรัฐบาล implement นโยบายที่ว่าด้วย one tablet per child เนี่ยซึ่งขณะนี้ก็ implement ไปแล้ว นะฮะมสวได้ทำวิจัยตอนนั้นผมเป็นคณบดีในช่วง ใกล้ครบวาระแล้วนะฮะ แต่เขาไม่ได้เข้าไปทำวิจัยชิ้นนี้แต่ทราบดีว่างานวิจัยชิ้นนี้เป็นงานวิจัยที่ เป็นเรื่องปกติฮะทำวิจัยประเมินผลนโยบายรัฐบาลเนี่ย มันมีความเป็นการเมืองอยู่ในตัวอยู่แล้ว นะครับไม่มากก็น้อย ดังนั้นเนี่ยท่านที่หลายท่านที่เรียนปริญญาเอกถ้าได้รับมอบหมาย ให้ไปทำการประเมินผลหรือวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนโยบายเนี่ยมันก็จะมีเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเป็นเรื่องปกติ มีนักวิจัยอยู่สาม School of Thought School ที่หนึ่ง ก็เริ่มต้น ตั้งคำถามการวิจัย นะครับว่า โครงการ เนี่ยฮะ แท็บเล็ต นะฮะ One Tablet per Child ของรัฐบาลเนี่ย บรรลุเป้าหมายหรือไม่ ตั้งคำถามแบบนี้ทุกคนก็อยากจะฟังคำตอบใช่ไหมฮะ นั่นหมายความว่าอยากทราบว่าโครงการ ตามนโยบายของรัฐบาล นะครับ ซึ่งจริงๆก็มีหลายแผนงานตั้งแต่หนึ่งจัดหาแท็บเล็ต ก็ จี ทู จี นึกออกไหมฮะที่ซื้อกับประเทศจีน อันนี้คือฮาร์ดแวร์ รัฐบาลก็มีแผนงานหาฮาร์ดแวร์ คือหาแท็บเล็ต ฮาร์ดแวร์นะฮะ อันที่สองก็คือซอฟต์แวร์ ก็จะมีแผนงานที่ว่าด้วย การหาโปรแกรม ที่จะไปไว้บนแท็บเล็ตแล้วให้เด็กสามารถที่จะมานะฮะ อ่านเขียนได้ นะฮะสามารถสื่อสารได้ friendly นะฮะ use ก็คือใช้ง่ายอะไรประมาณนั้นอันนี้ก็คือแผนงานที่สองก็คือแผนงานที่ว่าด้วย เรื่องของอะไรฮะการหาซอฟต์แวร์ แล้วก็แผนงานที่สาม peopleware ก็คือการเตรียมคน ที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากก็คือว่าอาจารย์บางท่านสอนป หนึ่งเนี่ยก็ใกล้เกษียณห่างไกล เทคโนโลยีมากเลย จะสอนได้ไหมฮะ มือจับเมาส์สมัยก่อนยังจับไม่ได้เลยจะเอานิ้วไปแตะอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็วิพากษ์วิจารณ์ รัฐบาลก็เตรียมแผนงานที่สามก็คือ peopleware คือเตรียมหลักสูตรสำหรับฝึกอบรมครู สำหรับการใช้แท็บเล็ตเพื่อจะไป ทำไมฮะให้เด็กป หนึ่ง นะฮะเด็กประถมศึกษาเนี่ยใช้แท็บเล็ตได้ หลายคนก็แซวบอกว่าเด็กป หนึ่ง สอนอาจารย์มากกว่าที่อาจารย์จะสอนเด็กป หนึ่ง อะไรอย่างนี้เป็นต้น ในสามแผนงานเนี่ย ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ peopleware ก็จะมีแผนงานจากนโยบาย One Tablet per Child รัฐบาลก็บอกบอกว่าเอาละ ขอให้นักวิจัยจากมหาวิทยาลัย นะฮะ แห่งหนึ่ง นะครับไปทำวิจัยซิเพื่อจะดูว่าโครงการ นะครับตามแผนงานสามแผนเนี่ย ภายใต้นโยบาย One Tablet per Child ได้ผลหรือไม่ โจทย์เดียวกันเนี่ยฮะ โดยรัฐบาลก็อยากจะทราบประสิทธิภาพและประสิทธิผล ถูกไหมฮะ Research Audience ผู้ชมผู้ฟังผู้อ่าน งานวิจัยก็อยากจะทราบเช่นเดียวกัน นั้นนักวิจัย ก็ต้องมากำหนดหรือออกแบบการวิจัยที่แตกต่างกันออกไป นักวิจัยคนที่หนึ่งที่ยืนอยู่ข้างบน นะฮะ บนจอเนี่ย ก็ใช้วิจัยนะฮะสมมุติว่าชื่อ เอ่อ Experimentica นะ <laughs> Experimentica ชื่อว่าคือ พูดง่ายๆก็คือสนใจเรื่องการทดลอง ชอบได้รับการฝึกฝนเนื่องจากอยู่ในภาค จิตวิทยาการศึกษา นะฮะในคณะศึกษาศาสตร์แห่งหนึ่ง ไม่เอ่ยชื่อนะฮะ ได้รับการฝึกฝนอบรม เรียนวิธีการทางสถิติมาเยอะนะฮะมัน multivariate เทอมนี้ก็เรียน ยังสอนด้วยซ้ำไปนะฮะ แล้วก็มีความสามารถในการสร้างเครื่องมือวัด อย่างเยี่ยมยอดนะฮะมี background ในทางการเรียนทางด้านวัดผลวิจัยสถิติมาอย่างโชกโชน และก็ถนัด นะฮะ ที่จะมองหรือออกแบบการวิจัยในแง่ของการ ที่เราเรียกว่า outcome based evaluation เรียนประเมินหรือยังฮะเดี๋ยวคงได้เรียน คือการประเมินอิง อิงอะไรฮะอิงผลลัพธ์ หรืออิงจุดมุ่งหมาย นะฮะ หมายความว่าไงฮะ เวลาทำวิจัยก็เพื่อจะตอบว่าโครงการวิจัยเนี่ย บรรลุ เป้าหมาย ได้ผลลัพธ์ ตามที่กำหนดไว้ ในโครงการหรือไม่ นั้นนักวิจัยคนนี้ก็จะออกแบบ นะฮะที่ถนัดที่สุดก็คือ questionnaire survey ถูกไหมฮะ ส่งแบบสอบถามไปถามผู้คนที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องโครงการแท็บเล็ต ทั้งในส่วนที่เป็นแผนงานที่ว่าด้วยฮาร์ดแวร์ peopleware แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่เล่าให้ฟัง เมื่อส่งแบบสอบถามก็พยายามใช่ไหมฮะกำหนดตัวอย่างด้วยวิธีการสุ่ม โอเคไหมครับ ก็ถ้าไม่สุ่มก็ ไม่เป็นตัวแทนที่ดี ถูกไหมฮะ ของอะไรมวลสมาชิก ที่เกี่ยวข้องกับโครงการ ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนเด็กป หนึ่ง สมมติว่าในที่นี้คือจำกัดเด็กป หนึ่ง อันที่สอง พ่อแม่ผู้ปกครองถูกไหมฮะที่เกี่ยวข้องกับ การใช้แท็บเล็ตของลูกหลาน ส่งแบบสอบถามให้เด็กป หนึ่ง ตอบก็คงจะยากนะฮะ ถูกไหมฮะนี่คือข้อจำกัดเพราะเด็กป หนึ่ง การอ่านออกเขียนได้ยังอยู่ในระดับที่ยังยังคงลำบากอยู่ ถามผู้บริหารที่เกี่ยวข้องกับในโรงเรียนถูกไหมฮะที่ใช้แท็บเล็ต นะครับว่าเป็นยังไง นักวิจัยกลุ่มนี้ก็จะพิถีพิถัน ในแง่ของการติดตามแบบสอบถาม กลับคืนมาให้ได้ปริมาณ มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ถูกไหมฮะ และก็ จากนั้นเมื่อได้แบบสอบถามถึงนาทีสุดท้าย รอไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าไม่งั้นจะทำการวิเคราะห์รายงานไม่ทัน โดยเฉพาะงานวิจัยประเภทนี้มักจะไวฮะ มักจะให้เวลาในการทำไม่นาน เขาต้องการคำตอบไวฮะรัฐบาล โดยเฉพาะคำตอบที่เขาอยากให้เป็น นะฮะเขาไปคิดเอาแล้วกัน <laughs> ทีนี้เมื่อเมื่อเมื่อเป็นอย่างนี้ฮะพอเราได้แบบสอบถามกลับคืนมา สมมุติว่าเราได้ร้อยละ เช็คแล้วนะฮะกำลังจะหมดเวลาแล้วได้คืนมาเพียงร้อยละห้าสิบเนี่ย ก็ไม่ค่อยสบายใจนัก เนื่องจากมันครึ่งครึ่ง ไม่แน่ใจว่าที่เราได้มาร้อยละห้าสิบเนี่ยคำตอบจะเป็นเหมือนกับอีกห้าสิบที่ไม่ได้ตอบกลับมาหรือเปล่านึกออกไหมฮะ เพราะว่าเราได้มาเพียงร้อยห้าสิบเออร้อยละห้าสิบ ไอ้ส่วนที่ไม่ส่งมาอีกร้อยละห้าสิบอาจจะตอบแตกต่างไปจากที่อยู่ในมือของเรา เราไม่สบายใจเลย ทำไงดีฮะก็ต้องติดตามทวงถามด้วยความสุภาพเทคนิค การวิจัยเชิงสำรวจที่เรานี่ที่ใช้กันก็คือใช้วิธีด้วยความสุภาพเออได้รับแบบสอบถามผมไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้น เราก็มีรหัสนะฮะว่ารหัสแบบนี้ใครส่งกลับมาไม่ส่งกลับมาก็ตามทวงถาม ในยุค ของการที่คนสำลักแบบสอบถามในเกือบทุกวันเนี่ย โอกาสที่จะตอบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องที่ยากมาก ท้ายที่สุดต้องตัดใจนะฮะบางทีได้ร้อยละหกสิบก็ตัดใจละ ไม่ได้อีกร้อยละสี่สิบ ตัดใจฮะ ก็วิเคราะห์ แสดงว่าเก็บแบบสอบถามเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถูกไหมฮะจึงวิเคราะห์ วิเคราะห์เย็นนี้ฮะกลางคืนนี้ทำทั้งคืนเลย พอรุ่งขึ้นตอนเย็นอีกวันฮะแบบสอบถามมาส่งที่หน้าบ้าน ทำไงดีฮะ บางทีต้องคิดเหมือนกันนะฮะสิบฉบับสมมุติมาส่ง จากเดิมหกร้อยละหกสิบ ถ้าสิบฉบับนี้มามาเติมอีกสมมุตินะฮะ เพิ่มมาเป็นเป็น ร้อยละหกสิบห้าสมมุติสมมุติ จะทำใหม่ไหมฮะ จะทำใหม่ไหม ทำนะฮะ แสดงว่าที่วิเคราะห์ไว้ไม่คืนทั้งคืนเป็นไงฮะ ใช้ไม่ได้ วิเคราะห์ใหม่ เพียงสนใจไอ้ร้อยละหกสิบห้า ถูกไหมฮะเพราะว่ามันดูดี ที่ไม่ส่งกลับมามันน้อยกว่า ร้อยละหกสิบ ความมั่นใจในการสรุปมันก็มากขึ้น นั้นแสดงว่ากระบวนการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณเนี่ย ทำภายหลังจากที่ได้ข้อมูล มาครบถ้วนแล้วจึงจะทำได้ อันนี้กำลังผมกำลังจะเผย ให้ท่านทราบภาพภาพรวมนะฮะ พอวิเคราะห์แน่นอนฮะ เราก็ใช้ ที่เราถนัดนะฮะ เอส พี เอส หรือ เอส เอส หรือจะใช้ Minitab หรืออะไรก็แล้วแต่โปรแกรมซอฟต์แวร์ ที่เรามีอยู่ มีคำถามปลายเปิดข้อคิดเห็นเพิ่มเติม ถูกไหมฮะ คนไทยก็ไม่ค่อยเขียนนะฮะ ที่เขียนมากที่สุดก็ทีหลังอย่าส่งมาอีกโว้ย คือขี้เกียจตอบนั่นเองนะ <laughs> มีนิสิตเก็บแบบสอบถามโดยส่วนใหญ่จะเจอคำถามปลายเปิดตอบมาแบบแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะ ก็ ตัวเลขนะครับที่อยู่ในแบบสอบถามก็คีย์อินลงในทุกอย่างเลย บางทีหลับหลับตื่นตื่นนะฮะแป้นทางขวามือหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นึกออกไหมฮะเราก็อาชีพพยักหน้ากันอยู่แล้วล่ะ พอดีนิ้วดีดบ้างอะไรบ้างใช่ไหมฮะจากหนึ่งกระโดดไปบ้าง บางทีก็รีบฮะ จากอะไรฮะจริงๆข้อสิบสาม เขาตอบเห็นด้วยอย่างยิ่ง จริงๆก็คือเป็นเลขห้า ดันไปเอานิ้วกดอีท่าไหนไม่ทราบเป็นสามกับห้า แล้วก็ไม่ได้เช็คไม่ได้ cleaning data outlier กับบานเบิก อย่างนี้เป็นต้นนะฮะหมายความว่าค่าสุดโต่งค่าเพี้ยนเพี้ยน ก็วิเคราะห์ไปว่าบางทีอันนี้คือปัญหาที่เจอนี่ก็เล่าให้ฟังนะฮะ ว่า เราก็ทำอย่างนี้พอได้ข้อมูลเราก็สรุป เราก็เดินตามสมมติฐานเลยใช่ไหม งานวิจัยเชิงปริมาณจะกำหนดสมมติฐาน เป็นหรือไม่เป็นไปตามสมมติฐานถ้าเป็นงานวิจัยเชิงสำรวจบางครั้งเราก็ไม่ตั้งสมมติฐาน ถ้าเป็นงานวิจัยเชิงสำรวจเชิงบุกเบิก นะครับมากกว่าที่จะเป็น เชิงสำรวจในแบบการวิเคราะห์ ทำเสร็จแล้วเราก็เขียนรายงาน พูดง่ายๆนะฮะ บางครั้งเนี่ยฮะข้อมูลยังไม่มาเนี่ยสามารถเขียนบทที่สี่รอไว้ล่วงหน้าเลยฮะ ใส่ตารางค่าสถิติพื้นฐาน ตารางที่หนึ่ง ค่าสถิติพื้นฐานรอไว้เลยนะฮะ x bar คอลัมน์นี้ เอส ดี คอลัมน์นี้รอไว้เรียบร้อย ถูกไหม ถ้าเป็นการเปรียบเทียบ กลุ่มที่ใช้แท็บเล็ต กับกลุ่มที่ไม่ใช้แท็บเล็ต comparison group กลุ่มควบคุมกับกลุ่มทดลอง ทำตาราง t-test รอไว้ล่วงหน้าได้เลย ใช่ปะ นะฮะเหลืออยู่ว่าจะใส่ตัวเลขรอแค่นั้นเอง แสดงว่า pattern ของงานวิจัยเชิงปริมาณเนี่ย มัน พูดตรงๆนะฮะมันมีความเป็นมาตรฐานห้าบท บทที่สี่เริ่มต้นด้วยสถิติพื้นฐาน สถิติขั้นอนุมานไม่ใช่หนุมานนะฮะ แล้วก็ใส่ไว้เรียบร้อย คือพูดตรงๆง่ายๆก็คือแทบจะ เดินตามนั้นเลย นั่นนักวิจัยคนนี้ฮะ ที่อยู่บนเนี้ย ด้วยวิธีการที่ตอบคำถามว่า โครงการ One Tablet per Child นะฮะบรรลุวัตถุประสงค์หรือไม่บรรลุเป้าหมายหรือไม่เนี่ย หลังจากที่เก็บข้อมูลอย่างนี้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยสถิติวิเคราะห์ ปรากฏว่า ร้อยละ เท่าไหร่ของผู้ที่ตอบกลับมาก็คือที่เราเมื่อกี้เราตอบกลับมามันร้อยละหกสิบห้าก็คือในส่วนเนี้ยที่ตอบกลับมานะฮะเฉพาะที่ตอบกลับมาร้อยละของร้อยละที่ตอบกลับมาเนี่ย เท่านี้ มีความพึงพอใจ นะฮะกับโครงการนี้เท่าไหร่รายงานไปอย่าง ที่เราควรจะดูนะฮะสมมุติเซตเอาไว้ว่าถ้า สามจุดห้า ขึ้นไปนึกออกไหมฮะสเกล พอพอมีพื้นฐานไหมฮะผมพูดถ้าถ้าถ้าพยักหน้าอย่างนี้ใช้ได้ครับโอเคงั้นสบายใจ นะฮะถ้าเกิด สามจุดห้า ขึ้นไปหาค่าเฉลี่ยออกมาแล้ว นะฮะเราบอกว่า มีความพึงพอใจในระดับดีอย่างนี้เป็นต้น ภาพรวมก็เลยกลายมาว่า quantitative data indicate นะฮะ that the program works ก็หมายความว่าโครงการ one tablet per child ของรัฐบาลเนี่ย โอเคนะ มัน work คือมันบรรลุวัตถุประสงค์หรือบรรลุเป้าหมายของโครงการ เพราะว่า ทำไมฮะคนส่วนใหญ่พึงพอใจ คนส่วนใหญ่ขีดเส้นใต้ พึงพอใจ ในระดับดี อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นสมมุติข้อนี้เป็นข้อหลัก ของการวิจัย ในเชิงปริมาณถูกไหมฮะโดยนักวิจัยคนที่หนึ่ง มันมักจะมีคำถามอีกนะฮะส่วนใหญ่นักการเมืองมักชอบ ก็คืออยากจะรู้ว่า แล้วโครงการแท็บเล็ตเนี่ย มันได้ครอบครัวที่ โดยเฉพาะที่เราเรียกว่ารากหญ้าที่พูดกันเป็นภาษา การเมืองปัจจุบันก็คือคนที่มีโอกาสใช้แท็บเล็ตขนาดนี้เข้าถึงแท็บเล็ตเนี่ย ได้ร้อยละเท่าไหร่ หมายความว่ากี่ครัวเรือนที่มีโอกาสที่เด็กเนี่ย จะได้จะได้แท็บเล็ตคือดูสัดส่วน ระหว่างเด็กฐานะยากจน แล้วมีโอกาสได้แท็บเล็ต minority group ฮะก็คือกลุ่มที่ด้อยโอกาส ที่พูดตรงๆก็คือชีวิตนี่ไม่ได้ลืมตาอ้าปากที่พ่อแม่จะซื้อแท็บเล็ตได้เนี่ย อันนี้มันเป็นผลในทางการเมืองอันนี้เล่าให้ฟังนิดนึง ดูยังไงฮะก็ส่วนใหญ่ก็ไปจับกับเศรษฐฐานะหรือรายได้ของพ่อแม่ผู้ปกครอง ซึ่งซึ่งนักการเมืองต้องการแบบนี้มากเลยนะฮะอันนี้ก็พูดตรงๆไม่เฉพาะของไทยนะฮะทั่วๆไป ก็ไปดูว่าโอ้เนี่ยนะ พ่อแม่ผู้ปกครองฐานะยากจนเนี่ยมีเด็กกี่คนที่มีโอกาสสัมผัสแท็บเล็ต นั่นก็คือดู proportion สัดส่วนของเด็กที่พ่อแม่ ฐานะพูดตรงๆก็คือไม่มีโอกาสเลยเนี่ยฮะที่จะซื้อแท็บเล็ตมาใช้เนี่ยมันร้อยละเท่าไหร่ที่มีโอกาสเข้าถึง แน่นอนที่สุดฮะ วัดเป็นตัวเลขใช่ไหมฮะ แล้วก็ไปดูรายได้ของพ่อแม่ผู้ปกครอง แล้วก็ mark ศีรษะของเด็กว่าคนนี้นะ ถ้าพูดตรงๆแล้วนะฮะถ้าให้ซื้อแท็บเล็ตไม่มีโอกาสเนี่ยมีสักกี่ราย ที่ได้ใช้ในแต่ละห้อง คำนวณได้ไหมฮะก็ไม่ยากเลยมาเป็นสัดส่วนแล้วก็บอก บอกว่าเนี่ยเด็ก minority group หรือกลุ่มด้อยโอกาสเนี่ยร้อยละเท่าไหร่มีโอกาสได้สัมผัสแท็บเล็ต ถ้ามันเป็นอย่างนี้เราต้องการจะแจกแบบนั้นมันมีโอกาสแน่นอนฮะเพราะนั้นวัตถุประสงค์ข้อนี้ที่นักการเมืองอยากทราบเนี่ยมันมักจะตอบแล้ว works เขาระบุไว้แล้วว่าต้องแจกถูกไหมฮะสำหรับอย่างนี้อย่างนี้เพราะนั้นมันมักจะไม่เป็นปัญหาหรอกฮะ ในเชิงตัวเลขหรือเชิงปริมาณ แต่คำถามตามมาเนี่ย ผลสัมฤทธิ์ หรือการอ่านออกเขียนล่าเขียนได้คิดเลขเป็นของเด็ก ที่ใช้แท็บเล็ต เพิ่มพูนขึ้นหรือไม่ คำถามนี้นักการเมืองกลัว ไม่ว่าใครก็กลัว เพราะ การใช้แท็บเล็ต ถ้าเราคิดกับในหลัก causal model ก็คือ มันมีความสัมพันธ์เชิงเหตุผลไหมว่าการใช้แท็บเล็ตแล้วมันจะให้ผลสัมฤทธิ์เพิ่มพูนขึ้นเนี่ยมันเป็นคำถามที่ logic แล้วนะฮะ มันเหมือนกับ ที่เราบอกว่าถ้าเราทำแบบนี้มันเป็นวิจัยทางพฤติกรรมศาสตร์สังคมศาสตร์มันไม่ใช่เห็นกันแบบเอาน้ำไปเติมตุ่มแล้วเห็นว่าปริมาณมันเพิ่มขึ้นแบบทันท่วงทีเพราะคำถามที่สามเนี่ย ไม่กล้าที่จะตอบฮะ แต่นักวิชาการ นักหนังสือพิมพ์สื่อสารมวลชนสนใจมาก สนใจมากครับ เพราะฉะนั้นถ้านักวิจัยคนนี้จะออกแบบ ก็จะต้องทำไมฮะ หากลุ่มเปรียบเทียบใช่ไหมครับ อ่านี่เราคุยเชิงปริมาณก่อนนะฮะ หากลุ่มเปรียบเทียบ อ่าก็ทำไมฮะหลักเลยทบทวนนิดนะครับ ก็มีประชากรเป้าหมาย ผมทบทวนนะครับถ้าใครเรียนมาบ้างแล้วถ้าใครไม่เรียนก็เดี๋ยวผมช้าตอนนี้ขอภาพรวมก่อน มีประชากรเป้าหมายก็คือเด็กป หนึ่ง ทั่วประเทศใหญ่โตมโหฬาร ถูกไหมฮะ อาจจะใช้ การเลือกตัวอย่างด้วยวิธีการสุ่มแบบหลายขั้นตอนก็แล้วแต่ เช่น represent ภาค จากภาคมาอะไรนะฮะกลุ่มจังหวัดที่อยู่ในแต่ละภาคอาจจะเป็นโซน นะฮะจากจังหวัดว่าไปตามขั้นตอนที่เราเรียนเรื่องการเลือกตัวอย่างด้วยวิธีการสุ่ม นะครับ ว่ากันไป พอได้เรียบร้อยแล้วก็มาถึงโรงเรียน ก็ต้องมาหาห้องเรียนเปรียบเทียบ นะฮะคงไม่เอาโรงเรียนสองโรงเรียนเพราะว่าถ้าเกิดโรงเรียนอยู่ห่างไกลกันบริบทมันแตกต่างกันพยายามจะใช้ โรงเรียนเดียวกันเช่นห้องนี้ ไม่ได้ใช้แท็บเล็ต ห้องนี้ใช้ หลักก็คือวิธีการสองกลุ่มใช่ไหมอาจจะใช้ pre-test post-test นะฮะ control group design ก็คือมีกลุ่มเปรียบเทียบ จากนั้นก็มาเปรียบเทียบคะแนนสองกลุ่มแล้วก็สรุป มันนักวิจัยคนนี้ ถ้าไม่มีจรรยาบรรณ ถ้าใครเรียนสถิติมาบ้างกำลังเรียนอยู่ไม่แน่ใจ ถ้าไม่มีจรรยาบรรณ หลัก เพื่อจะเอาใจรัฐบาลนะฮะขออภัยอันนี้ก็ต้องพูดจรรยาบรรณไปด้วย ทุกคนก็รู้ว่าการอยากจะให้มีนัยสำคัญเนี่ยมันไม่ยากเท่าไหร่ ทำยังไงฮะทบทวนหน่อย ทำไงฮะ increase sample size ฮะ อย่างที่หนึ่ง เพิ่มขนาดกลุ่มตัวอย่าง เพื่อให้มีอำนาจหรือกำลังของการทดสอบทำไมฮะ สูงขึ้น นึกออกไหมฮะ อันนี้ก็โอกาสจะ detect หรือตรวจจับ treatment effect ที่เราเรียกว่าอิทธิพลของตัวแปรในเรื่องที่เราอยากจะทราบก็คือการเรียนรู้โดยใช้แท็บเล็ตจะดีขึ้นหรือไม่ อันนี้เป็นตัวอย่างที่หนึ่ง ส่วนตัวอย่างอื่นๆก็อีกหลายประการด้วยกันนะครับ อันนี้ไม่พูดถึงกลยุทธ์ซึ่งไม่อยากจะพูดนะฮะซึ่งมันผิดจรรยาบรรณมากก็คือคนไหนที่ท่าทางจะไม่ได้เรื่อง วันนั้นไม่ต้องมาในวันทำไมฮะทดลอง ซึ่งอันนี้แย่ที่สุดนะฮะ อันนี้เล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเป็นนักวิจัยเนี่ย เราต้องไปดูดีไซน์คนออกแบบเพื่อจะ critique หรือวิพากษ์คนออกแบบ เอาละที่ผมเล่าเนี่ยก็คือนักวิจัยนะฮะที่เรียกว่า experimentica ก็คือคนที่ชอบเรื่องการทดลองชอบเรื่องปริมาณออกแบบเป็นแบบนี้ ได้คำตอบมาเป็นแบบหนึ่งนะฮะมาดูคนที่สองฮะคนที่สองเนี่ยเนื่องจากเป็นอาจารย์ในคณะเดียวกับอาจารย์คนเมื่อกี้นะฮะที่เรียกว่า experimentica นะครับอันนี้ชื่อว่าอะไรดีฮะ holistica holistic เคยได้ยินไหมฮะแบบองค์รวม นักวิจัยคนที่สองเนี่ยอยู่คนละภาควิชานะครับกับอาจารย์ท่านแรกเรียนมาทางสังคมวิทยานะฮะมีพื้นฐานนะฮะเรียนมาทางสังคมวิทยา มองสรรพสิ่งต่างๆในเชิงวิพากษ์นะครับ